ครับ ปูปูย้ำมาอีกเนี่ยปูขาน้อยลืมบันทึก
ครับ เลขปูเดี๋ยวมันมีเก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดศูนย์
เลข
ฝันบ่ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมแม่นี่มาขึ้นเฮือนไม้เขานี่
บ้านเลขที่บ้าน
เฮือนไม้ใส่หญ้าเต็มเขาเขาสร้างมาตั้งสองสามแสนนี่ซ้ำเฮือนองค์อิง
โอ้
บ้านเลขที่หมู่หาเจ็ดเจ็ดเด้อว่าเลขที่ไม้เขาเขามาขึ้นมาเนี่ย
ห้าเจ็ดเจ็ดบ้านเลขที่ไม่
หมู่หาแต่เลขที่เขาเจ็ดเจ็ด
หมู่ห้า
ครับ เอานิมนต์พระจักรูปแล้วปู่เขาเจ้านิมนต์พระจักรูป
มาหมดแล้วในวัดหาอยู่วัดไกลๆสี่เป็นเก้าองค์
ครับ โอ้
เดี๋ยวเขาสิทำพิธีสวดเอาโยมปูทวน เลขโยมปูเท่านั้นแหละ
ปูปูใด
เลข
ปูช่วยบ่
ปูสวย เสียนหกเสียนล้มเจ้ามือแล้วอ่ะ
เลขหกเสี้ยนล่มเจ้ามือปู่ส่วย
บ่
อืม
ปะโถ
อืม
โค้งสุดท้าย
ฟันขาดเลยเด้อเนี่ย
ฟันขาด
นี่มาล่ะ
ฟันขาดติปู
ฟันขาดบ่ปู่
เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าพันพันคูณพันแล้ว
พันคูณพันอีกที่บาทนี่
ตัวใดเหรอปู่ขะน้อยของกะมา
โยมพอเราเขียนไว้ละมั้ง
บ่ทันได้เขียนปูบ่ทันได้เขียนมัน
เราเขียนบ่ทัน
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้า เจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์
ตัว ตัวเด่นมันเจ็ดศูนย์นะตัวรองมันแปดศูนย์เด้อ
เด่นแปดศูนย์
แล้วก็
รอง
ตัดตัดหางมันตัดก็คือเด้อโยมก็
เด่นเจ็ดศูนย์รองแปดศูนย์บ่ปู
อ๋อแต่โตเด่นมันอีหลีคือเจ็ดศูนย์เลยล่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยโตพันทงมัน
เจ็ดศูนย์
โตเราพันคูณพันนั่น
ครับ
เจ็ดศูนย์พันคุณพันบ่ปู่
อ๋อแล้วคือพันคูณพันเรา
โอ้
โอ
สามโตเด้บาทนี่ปู่
้ สามตัวเน้น
สามโตเราเน้นหกกับเก้า หลักร้อย
เก้าเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
อ่า
ตัดเลนอยู่ ในสามโตบ่ปู่
แล้ว ตัดเลนในสามตัวก็มีตัวหนึ่งสี่ร่องอยู่หันก็คือเก้าเจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดเก้า
รอง
ร่อง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
มันก็ตัดหกเจ็ด
เอ่อ เลขล่างก็สามหางเด้อ
เจ็ดศูนย์
เลขล่างล่างต่อไปล่างล่างของปูบ่ครับนี่
ของเราหมดนั่นแหละสามหางคือว่าหันกับสองหางมันก็มาออกเลขเล่าเนาะ
ครับ
ของปู่ช่วยหมด
เลขล่างมันหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ละ หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าคือให้มือเลขเล่าพอดีล่ะปูสิบ่ออกเล่าซะบ่
ฟันบ่ฮู้เล่นได้พอดีแหละเล่นได้ทั้งลาวทั้งไทยนั่นแหละ
ครับ
ต้องหันมันก็ออกลาวได้สามแปดแล้วหายจังซี่
แม่นจ้ะแม่นอีหลี
ครับ
แล้วฟันไปเลยหนึ่งเก้าตัวเดียว
ฟันหนึ่งเก้าตัวเดียว
ล่าง
แต่เลขมันมีสองคู่แหละถ้า หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกแล้วเลขตัวเดียวกันแล้ว แต่ตัวเด่นหรือก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเท่านั้นแหละ
ครับ ตัวเด่นคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะปู
นี่เฉพาะสองตัวล่างมันบ่ปู
ตัวหนึ่งหกมันเลขมันเหมือนกันนะเลขเก้านะ
อืมหมุน
ปีนหัวเก้า เป็นหกปีนหัวหกเป็นเก้า
เท่านั้นแหละเลขเล่าเลขสมาเจ็ดได้ของนะวัดโมเศร้าทายมันหาทายมันหกสี่ศูนย์
เลข เลขกัน
เจ็บได้ว่างยาออกมานี่นะ
เก็บหยังล่ะปู
แบ่งพันหนึ่ง
แน่
อุ้ยปูได้เงิน
ปูคือได้เงินเรื่อยแต่ปูเดือน
ได้เงินเฮีย
ได้หนาวัดนี่แหละ
ป้าดคือโชคแท้ปู
เพราะตอนนั้นแหละหางมัน
ตัวเต็มมันมีเท่าใดล่ะปูตัวเต็มมี
บ่บ่ได้เบิ้งนี่เอาใส่กระเป๋าไว้แล้ว
เอาแต่หางเอาแต่หาง
เอาแต่หาง
เอาแต่หางก็พอแล้ว
เลขธนบัตร
หกห้าหกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
โอ้เดี๋ยวเท่านั้นล่ะเลข
ป้าด
เลขบ่แม่นเลขฟันได้เลขเจ็บ
อืม
คือคือหมานแต่เช้าแท้ปูมื้อนี้
ยังว่าเนี่ยออกมาหมานอ้าวโยมเขาม่นเขาอันสวดอันนี้แล้ว
ครับ
เท่านั้นล่ะโยมแม่ทวดดง
ค่ะปู
ครับผมเอาทวนทวน
อ่ะ เลข ฟันขาดล้มเจ้ามือว่าติปู หกเซียน
หกเสียนล้มเจ้ามือเนาะ
หกเจ็ด
ล้มเจ้ามือ
อืม
ผู้สวยเด้อจวดซาดตัดบึ้มรถเล็กแล้วถือแน่นอนหมดนี่
ปูตัว
ค่ะจดจัดฟาดบึ้ม
เพราะว่าออกมามันดวงดีแล้ว
ครับ สามตัวมีเก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ สองตัวเด่นไปที่เจ็ดศูนย์รองแปดศูนย์กับเจ็ดเก้า ในส่วนล่างมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้ามันบ่ปู
อ่า
อืมเลขธนบัตรนะครับปูก็คือโชคดีตลอดเนาะเก็บเงินเฮียได้ตุ้ยตลอด เลขท้ายมันมีหกสี่ศูนย์ นี่นะครับทวนย้ำตัวเลขทวนแล้วพี่น้อง
อ่า
เอากราบขอบพระคุณปูหลายๆครับปูครับ
แต่จะมาไป โรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมาจะมามาถือเก่าหนึ่ง พอถึงว่าถือเจ็ดศูนย์ได้เก่าได้หนึ่งเก่ามาคู่หนึ่งจะมาฝันได้ยังพอ
ครับผม
ฝันเมื่อคืนฝันเมื่อคืนบ้านมันเป็นเมื่อคืนนี่ก็คืนมันโกนเลย
ครับ
ฝันว่าเขาเอานองง่วมาให้ตะคู่หนึ่งไหม
บู๊ยตัวใดล่ะปูซื้อเก้าหนึ่งตี
วัด เก้าหนึ่งคู่เดียวซื้อมาจากออกจากโรงพยาบาลมา
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องปีนเอานะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอยู่ในนี่ปีนเอาเด้อปีนหัวหกอยู่ใน
มันก็ถือเลขเล่าพอดีนะ
ครับ ในอยู่ในนี่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเลขของปูซวยมันบ่ปู
ผู้สวยหมดของมากับคลิปแรกเลย
ครับของของปูเสืออยู่คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อย้อนหลัง
อ๋อ
เลข
เข้าไปเบิ่งนะครับ
ค่ะ
เลขอาจารย์ใหญ่นี่เลขอาจารย์ใหญ่ก็ได้ว่าอาจารย์ใหญ่ก็ได้
ครับ <laughs> อาจารย์ยังสิซ้ำกันปู
เลขปูใหญ่ปูสวย
คลิปโค้ง
อันนี้ปูซวยนี่คือของ
นี่ละ
โค้งสุดท้ายคือปูซวย
ปูใหญ่ เลขปูใหญ่
ค่ะปูซวยปูใหญ่
เลขปูใหญ่ปูสวย
สายคอมเมนต์นี่ละปูสวยสายคอมเมนต์นี่แหละ
ครับปูสวยสายเขมร
อ่ะเดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วค่ะปู
อ่าผู้ใดก็ มีส่งไว้แล้วก็ อันนี้มันเนี่ยกฐินก็แล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับผม
กินได้เท่าไหร่ สองแสนหกหมื่นเท่าไหร่ดอก
ครับผม
เลขจำแต่เลขท้ายมัน แปด ห้าสามเลขท้ายเลขกฐิน
ครับผม
ผู้ใด ซอยมากอะโมทนาบุญนำเด้อโยมพ่อ ให้เขาสาธุเอาญาติโยมที่เขาซอยโอนมาให้
ครับผม ครับผม
ญาติโยมโมทนาบุญนำหลวงตาหลวงตาก็สิโมทนาบุญให้ญาติโยมสาธุ
มีผู้
ไป
ครับผม
สาธุ
ทำบุญกฐินร่วมกัน
ครับ อนุโมทนาสาธุน้ำปูครับกราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการค่ะ
ไอ้นี่เราเป็น กำแพงวัดให้มันแล้วทั้งหน้าวัด
ครับผม
สาธุโยมพ่อเท่านั้นแหละ
สา ธุกราบนมัสการครับปูครับ
แล้วก็อย่าลืมบ้านเลขที่เขาล่ะแล้วห้ามมันออก
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดเจ็ดหมู่ห้าทับเจ็ดเจ็ดบ่
อ่าหมู่หา หมู่หาแล้วบ้านเลขที่เขาเจ็ดเจ็ดเลย
อ๋อ
ครับผม อ่าปูกราบนมัสการปูครับ
อ่าเจริญพรโยมพ่อ สาธุสาธุให้รวย
สาธุ